สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
แน่ สนุกสนานกันเต็มที่
บรรยากาศแห่งความบันเทิงแห่งความสนุกสนานต้องที่นี่ที่เดียวเลยฮะ
เชิญยิ้มคาเฟ่
เชิญยิ้มคาเฟ่
ครับผมจากช่องสถานีเชิญยิ้ม
แน่นอนอยู่แล้ว
แถวศูนย์วัฒนธรรมวันนี้ได้รับความเอื้อเฟื้อจาก That It
นะฮะ อะไรนะ
ฮะ ทีเดียวพอเดี๋ยวไม่เหมือน
อะไรนะ <laughs>
สาร่างท่องตั้งนาน
เห็นพูดภาษาอังกฤษอะไรนะ
เออ
That It
นั่ง
That It
ต้องมี accent
ฮะ คนภาษาอังกฤษต้องใช้ลิ้น
อ๋อเหรอ
ฮะ
ใช้ลิ้น
ใช้ลิ้นเหรอ
ครับ
อาจจะผมภาษาไทยแต่ผมใช้ลิ้นอ่ะ
ฮะ
ภาษาไทยผมก็ใช้ลิ้น
เหรอ
ยังไง
ใช้ทุกวัน
ทำอะไร ใช้พูดเนี่ยนะ
ใช้ทุกพูดนี่แหละทุกวันเลย
<laughs>
คิดอะไรเปล่า
ฮะ
คิดอะไรเปล่า
คิดอย่างที่แกคิดเป๊ะเลย
เหรอแต่มันคิดอย่างกูทะลึ่งตายเนาะ
ฮะ
จริงไหมสลิม
อะไรนะ
<laughs> ชื่อสลิม
ชื่อสลิมโอ้โหร้อนๆอย่างนี้ทักถ้วยนะ น้ำแข็งน้ำกะทินะ
แต่งตัวเป็นไงแต่งตัวนี่เป็นไง
ฮะ
เป็นไงนี่ดอกกระโดนฟีเวอร์แต่งตัวต้องดูอย่างเขานี่
สุดยอด
นะดอกกระโดนฟีเวอร์ไม่เคยแต่งตัวไปแต่งอะไรโบราณอย่างนั้น
อะไร
เออ
อะไรของคุณเสื้ออะไร
นี่
กางเกงอะไร
นะ
ดูนี่
นี่เขานี่สลิม
เสื้ออะไร
เสื้อลายกางเกงสีชมพูไงรองเท้างูเหลือม
กางเกงชมพู โอ้โห
อะไร
อันนี้คู่แข่งของโรงงานนะฮะ
คู่แข่งจากโรงงานเหรอฮะ
ครับผม
โรงไหนฮะ
โรงเกลือ
โอ้ยทำเป็นว่าชาวบ้านเขาลงกงลงเกลือของตัวเองก็ใช่ย่อย เหมามาได้ยังไง6 คู่
เดี๋ยว
อะไร
ถามจริงๆเถอะ
ทำไมฮะ
มึงแต่งตัวตามแฟชั่นหรือว่าตามใบสั่งแพทย์
ตาม
in trend in trend
ของบนเหลือง
เออ
กลางแดง
ฮะ
ข้างล่างเขียว
โอ้อย่างนี้ผมไม่เอาอะ
ต่ำสุดนะสีส้ม
ไปอย่างนี้ข้างล่างเขียวไม่ได้ละ
ทำไมอ่ะ
ไม่ผ่าน ข้างล่างเขียว
กางเกง
นี่มึง
เอาเลย
หมายถึงอะไรเนี่ย
อย่าไปยืนแยกไฟแดงนะ
ทำไมอ่ะ
หายแท็กซี่จอดกันให้วุ่นไปหมดไม่รู้จะจอดหรือจะวิ่งดี โอ้โหแต่งตัวยังกับแท็กซี่มิเตอร์เหมือนกัน
เบรก
แต่หน้าตาดีเนาะ
หน้าตาดีนะเป็นลูกครึ่ง
นะ
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งเหรอ
ครับ
อุ้ยแพงไปว่ะ
ทำไมอ่ะ
ครึ่งควบได้ไหม
<laughs> ลูกครึ่งต่างประเทศ
เอาเหรอ
คุณพ่อก็เป็นฝรั่ง
พ่อฝรั่ง
ครับคุณแม่ก็เป็นคนไต้หวัน
อ๋อเป็นคนจีนไต้หวัน
ครับผม
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อแล้วเขาได้กันยังไงอะ
คุณแม่เขาไปเจอกับรถทัวร์ฮะ
เหรอ
ครับคุณแม่เขาให้ฝรั่งพาเที่ยวเป็นไกด์ฮะ
เป็นไกด์ให้ฝรั่งพาเที่ยวไก่แล้วครับ
ครับ
ต้องพาฝรั่งเที่ยวจะเขาเรียกไกด์
เอาเลย
เออ
พอดีไปเจอรถทัวร์ปิ้งถูกชะตากันก็เลยไม่มีเขา
อ๋อเป็นลูกครึ่งคนจีน
คนจีนคน
ฮะ
นี่คนจีนนี่เวลาคนจีนไต้หวันเนี่ย
จีน อ่ะ
เวลาพูดเหมือนภาษาคนไหม
ก็ คน มันก็ต้องภาษาคนสิคนจีนก็คน
ไม่ภาษาคล้ายๆกับภาษาจีนกลางอะไรนี่ไหม
ภาษาจีนจะมีเยอะมีจีนแต้จิ๋วจีนไต้หวันจีนแมนดาริน
เอาเหรอ
ครับเยอะ
เอาจีนฮกเกี้ยน
ใช
ฮกเกี้ยน
แล้วก็
่
อย่างผมนี่ไหหลำ
ไหหลำ
ไหหลำ
อันนี้ไหหลำ
ฮะ
นี่นะหำไหลฮะ
ว้าย กรุณากวยไข่ไปทางซ้ายหน่อย
อย่าไปยุ่งคณะฮะเขาไม่คนธรรมดานะ
ทำไม
ว่าที่แล้วเนี่ย
ฮะ
ว่าที่เลยนะ
ว่าที่เหรอว่าที่อะไร
ว่าที่ร้อยตรีครับ
ว่าที่ร้อยตรี
ครับผม
ชื่ออะไรนะ
นพดลทรัพย์ประดิษฐ์
นพดลทรัพย์ประดิษฐ์
ครับ
ว่าที่ร้อยตรีนพทหารหรือตำรวจ
ทหารครับ
จริงเหรอ
เรื่องของชาตินะ
แล้วว่าที่มากี่ปีแล้ว
11 ปีแล้วครับ
เอ้าทำไมไม่เป็นร้อยตรีทันที
ก็มาเล่นกับตลกกับพวกมึงไงเลยไม่ได้เป็นทหาร
เออเอาสิ
ไปเป็นทหารดีกว่ามาเป็นตลกนะ ลูกครึ่งจีนเหรอ
เงา ลูกครึ่งจีน
เนี่ยอย่างจีนจีนแต้จิ๋วเนี่ยอย่างบางทีเขานับเนี่ยเขาจะนับภาษาเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนคนละอย่าง
อย่างจีนแต้จิ๋วจะนับเจ๊กหนอซาใช่ไหม
อ่าฮะ
จีนไต้หวันนับไง
อีเออซัง
อีเออซันโอ้นับไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน
อย่างหนึ่ง
อี
สอง
เออ
สาม
ซัง
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า 11
10 โอ้โห เป๊ะเลยเฮ้ย
เป๊ะเลย ไปรวมกันนานาชาติเลย ไปยืนแบบคนที่คนยืนอยู่คนยืนมองเนี่ย
โอ้ย
เอาเลย
เล่นตลกก็มองอยู่
ไม่รู้จะเข้าช่องไหนไงพูดไม่ออก
อะไร กูเริ่มจะเป็นไอคนนั้นแล้วแหละที่ยืนมอง
ที่อยู่
ไม่ไรคณะเราตัวมันเยอะ
เยอะฮะเยอะ
แบ่งๆกันพูดคนละคำสองคำก็พอ
เป็นตลกที่คณะที่เยอะมาก
อ่าฮะ
เยอะแยะ
เยอะแยะ
เยอะ
มากมาย
ก็เอาง่ายๆคณะอื่นเข้ามากัน2 3 4 5 ตัวนะคณะเราอยู่กันแค่นี้เดินเหยียบเท้ากันให้ว่นเลยข้างหลัง ไม่มีที่ยืน
เอางี้ดีกว่า
เอายังไง
วันนี้ มีศิลปินมา
ศิลปินใครฮะ
โอ้ศิลปินคนนี้บอกตามตรงนะว่าเขาไม่เคยปรากฏตัวที่ไหนเลย
อ้าวแล้วเขาจะยอมมาที่นี่เหรอ
หลังจากที่เป็นข่าว
ทำไมอ๋อหลบตัวอยู่เก็บตัวอยู่เหรอฮะ
เก็บตัวอยู่
ใครเนี่ย
หลังจากที่เป็นข่าวมาก่อนนี้เป็นข่าวมากมายออกหนังสือพิมพ์เอ่ยทีวีเอ่ยโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นออกหมดเลย
โอ้ย ทีวีโทรทัศน์ก็พอ
ออกทีวีโทรทัศน์ไอ้พัดลมตู้เย็นเขาขาย
เหรอ สตริงป่ะหรือลูกทุ่ง
เป็นสตริง
สตริง
อ่าฮะสตริงแล้วบอกตามตรงนะเป็นข่าวเป็นข่าวกับค่ายเทป
รู้แล้วใคร
ใคร
นาธาน
นะเว้ย เอามาทำไมล่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เอามาเอาตังค์คุย
ใครเนี่ย
ไม่ใช่ ที่เป็นข่าวเป็นข่าวเลยมีเพลงดังมากเลยเพลงหลายๆเพลงด้วยกันแต่งเพลงเองด้วยร้องเองด้วย
เหรอที่มีข่าวติดยาป่ะ
แต่งเอง
ร้องเอง
ร้องเอง ทำดนตรีเอง
<laughs> กูรู้แล้วใคร
ตุ๋ยดอกกระโดน
<laughs>
คนนี้ไม่ต้องโปรโมทได้ไหมเอาคนที่พามาดีกว่า
ออกมา
ที่มีปัญหากับเจ้าของค่าย
ติดยา
แล้วก็ติดยา
ถูกต้อง
แล้วก็แต่งเพลงร้องเพลงเล่นกีตาร์ด้วยป่ะ รู้แล้วใคร
ใคร
เสกไซโล
โลโซ เขาแบกข้าวแล้วไงล่ะไซโล
เสกโลโซผมพูดขำๆผมรู้จัก
วันนี้ตัวจริงเสียงจริงรู้จักเหรอ
โอ้โหผมแฟนคลับพี่เสกติดตามทุกอัลบั้ม
จริงหรือเปล่า
ตั้งแต่เป็นม้วนเทปยันซีดี
โอ้โห เพลงเขาเนี่ยนะ
อ่ะฮะยิ่งเพลงประกอบภาพยนตร์ผมก็ร้องได้ชอบมากเพลงนี้
เพลงอะไร
จักรยานคนจน
จักรยานคนจนก็ยอดรักสลักใจ
พูดขำๆดูแกก็จะรู้หรือเปล่า
ขำๆก็ผีแล้วร้องได้หรือเปล่า
จักรยานคนจน
คนจนอย่างพี่ไม่มีเงินเป็นอำนาจจะไม่สามารถ
เดี๋ยวไปร้องกับยอดรักที่พิจิตรนะ
ไม่ว่าง วันนี้จะมาเปิดตัวเพลง
วันนี้ก็เปิดตัวเพลงสมสาร
โอ้ยสมสารผมชอบมาก
ชอบอีกแล้ว
ต้องร้องก่อนนอนทุกวันไม่ร้องนอนไม่หลับ
เหรอ
ครับ
ร้องเพลงเขาได้หรือเปล่า
ได้ฮะ
ร้องยังไงร้องไง
สมสารทรมานมานานหลายปีขาดคนเมตตาบานีขาดน้องพี่มานาน
ไปอยู่กับชาตรีที่ชลบุรีก็แล้วกัน อันนี้มันของชาตรีศรีชน
รู้แล้วพูดขำๆ
อ๋อเหรอ
ดูคุณจะรู้หรือเปล่า
นี่ตัวจริงเสียงจริงเดี๋ยวคุณอยากรู้อะไรคุณถามเขาเลยดีกว่า
เลยฮะ
สัมภาษณ์เขาได้เลยมาแล้ว
โอเค
พี่เสกครับ
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
เอาละเอาละพอเถอะครับ
ทำไม
พอเถอะครับ
ทำไมฮะ
เกิดมาผมก็ไม่เคยเจอใครแคะเหมือนคุณหรอกครับ
เฮ้ย แคะที่ไหนพี่เสก
พี่เสกหรือพี่สาบฮะ
พี่เสกตอนนี้เขาไปไหนเต็มตัวไม่ได้
เพราะอะไรครับ
เขาต้องแอบผู้สืบข่าว
เหรอ
เดี๋ยวผู้สืบข่าวเอาไปลงหนังสือพิมพ์อีกมันจะเสียหาย
กลัวเขาจะเห็นเหรอ บอกพี่เสกคุณมาเต็มตัวเลยฮะ
ทำไมอ่ะ
ขนาดเดินเมื่อกี้ยังไม่พ้นโต๊ะเลย
คุณอย่าเสียงดัง
ทำไมฮะ
เห็นเป็นหมัดหมาไงครับ
ว้าย
เสกเอง
พี่เสกพี่เสก
เหรอ
คุณอยากรู้อะไรคุณถามได้เลยฮะ
ผมอยากจะสัมภาษณ์พี่เสกได้ข่าวว่าโอ้โหดูทีวีอ่านหนังสือแล้วเห็นใจพี่เสกมากเลย
อ๋อเหรอ
ฮะโดนประโคมข่าวฝั่งเดียวผมอยากจะรู้จากปากพี่เสกเลยว่าพี่เสกติดยาจริงเปล่า
โอ้ยเสกไม่ได้ติด
ทำไมฮะ
เสกซื้อสด เสกมีตังค์เสกมีตังค์
เลิก ได้ข่าวว่าพี่เสกติดยาพี่เสกเป็นไอดอลของแฟนๆคลับพี่เสกเสพยาทำไม
อ๋อถึงเสกจะเสพแต่เสกก็ควบคุมมันได้ครับ
เสกควบคุมได้
ใช่
และทำไมบ้านธัญรักษ์ควบคุมพี่เสกไม่ได้
อ๋อวันนั้นเสกเสี้ยนเลยปีนกำแพงออกมา
หิวเลย
หิวหิว
สูบบุหรี่
เขาลือกันว่าพี่เสกเจ้าชู้มีเมียหลายคนยอมรับหรือเปล่าฮะ
อ๋อเสกยอมรับว่าเสกมีเมียหลายคนจริง
ครับ
แต่เสกเลี้ยงทุกคนนะครับ
นี่ ไหม
เลย
ใช่
เลี้ยงทุกคนเลย
ใช่
ถึงว่าเมื่อกี้พี่เป็ดขำใหญ่เลยพี่เสกเลี้ยงจนอ้วนเลย
ไม่ต้องเอาเรื่องข้างล่างมาคุยข้างบน
<laughs> ผมจะถามคำหนึ่งได้ค่ะว่าแฟนเมียหลวงเนี่ยเขาไม่ยอมเขาจะฟ้องหย่าฟ้องพี่เสก500 ล้านพี่เสกจะยอมหรือเปล่า
อ๋อ500 ล้านนี่เรื่องจริง
เหรอ
ถึงเสกจะยอมเสกคงไม่มีให้มันหรอกครับ
เพราะอะไรฮะ
เพราะเสกเสพหมดแล้ว
โอ้พี่เสก
ฮะ
เสพ500 ล้านเลยเหรอ
เสพจนเหวอเห็น
พี่เสกคุกข้าวกินเหรอฮะ
ใช่ครับ
พี่เสกไหนๆมาแล้วก็สักเพลงกันแล้วกัน
อยากฟังเพลงอะไรครับ
เอางี้เมื่อกี้มีแฟนเพลงเขาขอมาเขาบอกพี่เสกร้องเพลงนี้ให้หน่อยให้ฟังหน่อย
เพลง
แม่ว่า
แม่ว่า
เนี่ย
เดี๋ยวว่าแต่แม่ว่าเลย
ทำไมอ่ะ
เมียกูนั่งด่าทุกวันกูยังไม่ฟัง
แม้ว่าสักเพลง
จัดให้ โปรดฟังให้เพราะ
ร้องให้เพราะนะ
พี่เสกลีดด้วยลีดด้วยลีดด้วยข้างบน
กีตาร์อยู่นี่
แม้ว่าเธอจะไม่เชื่อใจ หน้าตา ร้าย
ร้าย
อย่างฉัน
อย่างฉัน
แม้ว่าเธอไม่คิดมองกันก็ให้โอกาสฉันสักหน่อย
โอ้เพราะมาก
แม้ว่าคนที่มาข้างเธอ จะเสมอสักกี่มากน้อย ให้ใจสักหน่อย
ลักษณะ เดี๋ยวฮะ
อะไรครับ
ลักษณะ
พี่เสกต้องขอโทษด้วย
พี่เสก
อะไร
พี่เสกครับ
อะไรครับ
ผมว่าไปข้างหลังก่อนดีกว่าฮะ
ไปทำไมอ่ะ
ลืมเนื้อไม่ใช่เหรอ
ใช่ <laughs> เมื่อกี้กูอุตส่าห์ไปซ่อนแล้วใครขโมยไปไม่รู้
พี่เสก
ว่าที่ร้อยตีกูเอาไปขายหมดแล้ว
เลิกแล้ว
เหรอ
รีบไปเก็บกลับมา
ทำไม
แกงข้าวปุ้นต่อด้วยนะทั้งหมด
<laughs> เอ้าเฮ้ย ขอโทษไม่ใช่พี่เสกนี่หว่า
อ้าว จำเขาได้หรือเปล่า
ใครอะ
ช่อง3ดูกันหรือยังฮะ
อะไร
เดี๋ยวนี้มีละครแล้ว
มีละคร โอ้โหมีละครมาคุย
ทำไมอ่ะ
ผมมีลิเกยังไม่คุยเลย เนี่ยรับงานบวชเขาไว้แล้วพรุ่งนี้เลย
ไม่ใช่ละครแก้บน
ละครไหน
ละครช่อง3ไง
ช่อง3เหรอวันนี้นี่เล่นละครด้วย
เล่น
ไอ้ฉายตอนไหนฉายตอนไหน
6:30 ถึง 2 ทุ่มไง
6:30 ถึง 2 ทุ่มเรื่องอะไร
เรื่องของกู
กวนเนาะ แหมตัวแค่นี้ถามว่าเรื่องอะไรที่แสดงในเรื่องอะไร
อ๋อรักสุดปลายฟ้า
รักสุดปลายฟ้าจบไปยัง
จบไปแล้ว
จบแล้ว
ใช่
ถึงว่าดิ
ทำไม
ละครอะไรฉายอาทิตย์เดียวจบเลย
2 เดือน
ฮะ เอาแล้วทำไมกูดูอาทิตย์เดียวอะ
มึงว่างแค่นั้นเองเหรอ
เหรอ อ๋อละคร2 เดือน
ครับผมแต่ดูหนังใหญ่ดีกว่า
มีหนังใหญ่ด้วยเหรอ
หนังป่าเทพโพงามกำกับ เล่นเป็นพระเอกถ่ายจบแล้วตังค์มาแล้วยังไม่เข้าโรง
เทพโพงาม จ้างคนแค่เนี่ยเป็นพระเอกเหรอ
แค่บ้านพ่อหน้าตาดีแบบนี้เหรอ
โอ้โหมันมั่นใจเนาะ
มั่นใจอ่ะ
100% เลย
ใช่
เฮ้ยเป็นพระเอกรับตังค์มาอื้อเลย
เอาพระเอกก็รับตังค์มาเยอะ
ตังค์ไปไหนหมดอ่ะ
รับตังค์มาก็ไปคลายเครียดสิครับ
ไปทำอะไร
ลงอ่าง
อาบอบนวด
อ่ะฮะ
โอ้โหตัวถ้าลูกหมาไม่น่าเพย์บอย มีความสุขไหมล่ะ
มีความสุขกับผีอะไรเครียดยิ่งกว่าเดิมอีก
ทำไมอ่ะ เครียดเรื่องอะไร
ทะเลาะกับหมอนวด
แล้วไปทะเลาะเขาเรื่องอะไรล่ะ
ก็กูบอกให้มันเปิดน้ำครึ่งอ่างมันเปิดซะเต็มอ่างกูเผลอตกลงไปเกือบจมน้ำตาย ดีนะกูก่อขอบอ่างทัน
ไม่งั้นล่ะ
ไม่ได้มาที่นี่หรอก
<laughs> ทีหลังจะเที่ยวอาบอบนวด
ทำไม
โทรศัพท์มาบอกกูด้วย
มึงจะช่วยอะไรกูได้
เอาเดี๋ยวจะเอาห่วงยางไปส่งให้
กูไม่ได้ไปช่วยน้ำท่วมนะ
อันนี้ ถ้ามึงยิ้วห่วงยางเข้าอาบอบนวดนะฮาตายเลย
ไม่ต้องหิ้วห่วงยางหรอก
ทำไม
เอากระมังไปแล้วเปิดน้ำข้างหน้าอาบอบนวดแล้วอาบเองแม่ง
<laughs> นี่ไอ้ช่วยน้ำท่วมทำไมไม่ไปช่วยเขาบ้าง
ไม่ว่าง
เนี่ยนายกสมาคมตลกประเทศไทยเนี่ย
อ๋อเขาไปกันเหรอ
ตะปานเนี่ยตะปานเขาไปกันเนี่ย
ตะปาน
ปานไหนวะ
ใครวะ
ก็ถั่วเละนี่แหละ
เอาเหรอ
เรียกชื่อเก่า
จะเรียกชื่อเก่าเขาสิกูก็ลืมอ๋อวันนั้นที่ไปช่วยที่ไหน
เขาไปช่วยที่จังหวัดอยุธยา
อ๋อไปช่วย
อำเภอบางบาน
บางบาน วันที่ไปช่วยกันน้ำเท่าไหร่
โอ้โห2 เมตรกว่า
2 เมตรกว่าดีแล้วที่กูไม่ไป
ทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดกูไปคงตายแต่เมตรแรกแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
สูงแค่99
ว้ายเฮ้ยคนอะไรคนไม่เต็มเมตร
คนละอย่างกัน
เขามีแต่คนไม่เต็มบาท
คนละอย่าง
ก็เหรอ
ขยิงแล้วยังไม่ถึง
บ้านตุ๋ยท่วมไหม
ท่วมดิโอ้โหจะเหลือเหรอ
อยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
สายไหม
สายไหม
คลองหกวา
อ๋อกรุงเทพนี่เองเหรอ
โอ้ชานเมืองนี่แหละ
เหรอ
ตอนเขาประกาศตอนแรกบอกให้อพยพภายในคืนนี้นะ ตกใจไปเลยวันนั้นหยุดงานไง นึกอะไรไม่ออกเลยเพราะบอกน้ำจะมาแล้วนึกขึ้นได้ให้ตัดสินใจขับรถขึ้นไปจอดบนทางด่วน
เฮ้ยเข้าท่าเข้าท่า
โอ้เจอเพื่อนจอดกันเต็มหมดแถวดอนเมืองแถวสะพานใหม่มาหมดเลย ก็เจอหน้าผมถามเฮ้ยตุ๋ยแถวบ้านท่วมเลยบอกท่วมแล้วคืนนี้เขาปล่อยน้ำแล้วสายไหมท่วมแน่ๆ อ้าวแล้วมาคนเดียวมาคนเดียวแล้วลูกเมียอยู่ไหนอยู่ที่บ้าน มันด่าผม
ด่าอะไร
มึงบ้าปะเนี่ยมึงรักรถมากกว่าลูกกับเมียเหรอเดี๋ยวเมียจมน้ำตายแล้วนึกขึ้นได้ตัดสินใจขับรถลงจากทางด่วน อุ้มลูกเมียไว้มานั่งมาทางด่วนแทน
อ้าวแล้วรถไปอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
บ้าเปล่าเนี่ย <laughs> เขามีแต่เอารถเอาเมียขึ้นมาด้วย
ฮะ
แล้วเมียทำอะไรอยู่
คนตกใจไง
นั่งรอกินข้าวกล่อง
ก็รอข้าวกล่องกิน
<laughs> แล้วที่บ้านท่วมไหม
ไม่ท่วมครับ
อ้าวไม่ท่วมเหรอ
ไม่ท่วมครับ
บ้านอยู่ไหน
พระประแดง
เฮ้ยพระประแดงก็ท่วมนะ
น้ำทะเลหนุน
บ้านผมไม่ท่วม
ไม่ท่วมเหรอบ้านอยู่ชั้นไหน
อยู่ใต้ดิน
แล้วชั้นบนอ่ะ
ชั้นบนท่วมหมดแล้ว
ก็เป็นลูกพญานาค
<laughs> เป็นลูกพญานาคเลย วันนี้มาอีกแล้วครับ
ใครอีกฮะ
แขกผู้มีเกียรติครับ
ใครมาอีกฮะ
นี่ฮะเชิญยิ้มคาเฟ่วันนี้ไม่ใช่ธรรมดา
ไม่ได้นำตลกมาอย่างเดียวฮะ
นักร้องมาด้วยครับ
นักร้องก็มี
อ่ะนักร้องผู้นี้เป็นนักร้องที่ดังมาก
ดังอีกแล้ว
อ่ะฮะคุณเห็นหน้าคุณร้องอ๋อทันที
อ๋อ
ยัง
ก็เห็นแล้วเนี่ย
ยังไม่เห็น
เอาเลยยังไม่ออกเลย
ยังไม่เห็น
ใครฮะ
ยังไม่เห็นมันมืดยังไม่เห็น
ไม่นักร้องฮะ
ป้ายเมื่อกี้ยังไม่เห็น
ไปสองตามองไม่เห็นป้ายเลย
ไปแอบส่องคนเดียว ผมว่าทำนิ้วดีกว่าดิ ใครมา
พี่อีทครับ
อีท เขาดังเพลงอะไรเนี่ย
อ้าวชาวนากับงูเห่าไง
ผมร้องได้เพลงเนี้ย
ร้องได้เหรอ
โอ้โหร้องแต่เด็ก
นี่เมื่อกี้เพลงเสกก็ร้องทิ้งแล้วนะ
โอ้ผมได้ทุกเพลง
พี่อีทได้แล้วเหรอ
ได้
ร้องยังไง
เพลงอะไร
ชาวนากับงูเห่า
อันคำโบราณกล่าวกันนานมามันเป็นตำรา ของทั่ว โอ้โหเล็กไปเอาใบใหญ่ๆเมื่อกี้นี่มี
ใบใหญ่เมื่อกี้เจ็บไม่มีเสียง
อันนี้มันของไวยพจน์เขา
เอารู้จักด้วยเหรอ
โอ้โห
แหมไม่เบาเหมือนกันด้วยเหรอ รู้จักยันไวยพจน์
พี่อีทตัวจริงเขามาแล้ว
ล่ะ
ฟังจากเขาดีกว่า
โอเค
พี่อีทเชิญครับ
เขามั่นใจมาก
สวัสดีครับ อีกทีอาจารย์ ยังไม่หนำใจเลย
เขาเต้นสี่ทิศเหรอฮะ
มาอีกรอบได้ไหม
ชอบ ยังไม่สี่ทิศ
โอ้ฝั่งนี้มองไม่เห็น
อาปาปีเอ ใครมาซ่อมหลังคาในป่านนี้วะ
หา อ้าว จะถ่ายกล้องอยู่มองไม่ทันเห็นเหรอ
อ้าวกล้องไหน
แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ถ่ายไว้ก่อนล่ะ อยากดูอีกรอบเหรอโอเคจัดให้
อ่ะฮะ
อาปาปีเอ มันเล่นประทัดอะไรตอนนี้วะ
หา
จะ
เอ้ามองไม่เห็นอีกแล้วเหรอ นู่นนั่งอยู่ในเคาน์เตอร์นู่น
อะไรอ่ะ
บอกว่าท่าพี่อีทสวยอยากดูอีกรอบมึงโอเคฮะจัดให้
โต๊ะไหนขอ
อาปาปีเอ
ขอบคุณ
ขอบขันในบ้า อู้แล้วมันย้ำที่เดียวด้วย
หา
หาใคร
หาพี่
หาคนยกป้ายวะ
อีทอยู่นี่
พี่อีท
ครับ
พี่อีท
ครับผม
ผมติดตามพี่อีทมาหลาย
ส
รายการ
วัสดี
เอ้าพี่ทำไมพูดอย่างเงี้ย
มันเป็นเอกลักษณ์ของอ
อ๋อมันเป็นเอีกลักษณ์ของอี
ท ค่ะ
ทต้องพูดอย่างนี้
ใช่
สวัสดีพี่อีท
สวัสดี มีเซ็นเซอร์ตัวเอง
ภาษาวัยรุ่นเขาภาษาวัยรุ่น
อ๋อเหรอ
ภาษาวัยรุ่น
พี่อีทผมว่าพี่อีทถอดแว่นดีกว่า
ครับ ทำไมฮะ
เพราะว่าดูคอนเสิร์ตพี่อีทแต่ละครั้งไม่เคยถอดแว่นเลย
แอนอีทไม่เคยถอด
ถอดดีกว่าพี่อีท
ถอดไม่ได้เดี๋ยวจะฮา
ฮะ ถอดแล้วฮาเอางี้ถ้าถอดแล้วฮาผมว่าพี่อีทถอดดีกว่า
ครับผม อยากจะฮา
รายการนี้ต้องการฮา
จัดไป
พี่อีท ผมว่าเสียงพัดลมดังกว่าอีก
อีทได้เหนื่อยใจจัง
อีท
ครับ
ผมว่าใส่เหอะ
ใส่ให้ไวเลย
ใส่อาจจะฮากว่าถอด
ใส่ฮากว่าใส่ดีกว่า พี่อีท เงียบเขาอีก
ผมว่าทิ้งแว่นเลยดีกว่า
เก็บไว้ก่อนเผื่อเล่นที่ต่อไปอาจจะฮา
อ๋อเหรอ
ถอดแว่นเป็นจันเจฟเลย
คนละตัวกัน คุณอย่าไปพาดพิงถึงเขา
ทำไมเหรอ คนละคณะกัน พี่
ฮะ
ทำอะไรมาเปียกชุ่มไปหมด
อะไรนะ
นี่
เปียกชุ่มไปหมดเนี่ย
พี่
คุณยังจะถามผมอีกเหรอ
ทำไมเหรอ
เลี้ยงยาก
ตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วกางเกงยังไม่ได้ใส่เลย
ทำไมอ่ะ
นั่งไปสักพักเริ่มไม่มีเสื้อแล้ว พอเดินเข้าห้องน้ำทีนี้ยาวเลย
ทำไมอ่ะ
บ็อกเซอร์เกงในหายหมดเลย
ทำไมอ่ะ
ร้อนมากอ่ะ
อากาศร้อน
ร้อนก็ไม่ได้หนาวก็ไม่ได้
ช่วงนี้อีท โดนแดดมากเลยก็ไม่ค่อยได้
โอ้โหแล้วคุณทำไมไปใส่เสื้ออย่างนี้ไปต้องแฉะน้ำทำไมนี่ จะตายเย็นจะตายแล้วเนี่ย
อะไรนะ
เชิญยิ้มคาเฟ่
เย็นจะตาย
เขาเปิดแอร์เต็มที่
นะครับ
รับรองได้แขกผู้เกียรติมานั่งนี่สบายใจ
สบายใจมากแล้วเหงื่อทำไมเต็มคอเลยเนี่ย
บ้าเหรอนี่ไอน้ำแข็ง
ฮะ ใครเอาน้ำแข็งมากิน
อย่าไปโทษเขาไม่เย็น
ทำไม
ทำไม
ต้องโทษข้างบนเขาแรงกว่า
ไม่ใช่มันเป็นของธรรมดาอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
เราอยู่ในไฟมันเยอะเนี่ย
อ่าฮะ
อ๋อเลยนะไฟมาชง
ก็เหมือนกับลิเกนะไหม
ทำไมฮะ
ลิเกนี่โอ้โหไฟเยอะเหมือนกัน
โอ้ยนั่น มันมากมายเยอะเกิน
เอาเลย นี่พี่อีท
ทำไมฮะ
วันนี้ผมจะบอกพี่อีทว่า
ว่า
นี่พี่อีทเหรอเนี่ย
อ่าฮะ
อีทเองฮะ
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่
หน้าคล้ายพี่ออฟ
ออฟไหนเนี่ย
ออฟ
ออฟ
คนจะบ้าหรือไงเขาไม่ได้ออฟปองศักดิ์ฮะ
ไม่ใช่กบ เอาเหรอนี่ออฟปองศักดิ์เหรอเนี่ย
เฮ้ยตาถึงอีกแล้ว
ว้ายออฟปองศักดิ์เพลงเขาดังนะ
ดังอยู่แล้ว
เพลงอะไรนะ
แทงข้างหน้าทะลุข้างหลัง
นี่เขามีแต่แทงข้างหลังทะลุหัวใจ
จะลองดูว่าจะรู้หรือเปล่า
รู้
รู้อ่ะเคยฟัง
ลองได้ป่ะ
ลองได้
ขอสักเบื้อง
จัด ฉันเหมือนคนกำลังจะตาย
นี่
นะ
พี่มันไม่ใช่กำลังจะตายหรอก
ทำไม
พี่น่ะตายนานแล้ว เนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อยนะยาที่ไหนฉีดดีจัง
โรงพยาบาล ไม่เอาตายแล้วตายแล้ว
แล้วเป็นไรตาย
รถชน ยัง
ยังเหรอตายไม่กี่วันแล้ว
3ยังบอกว่ายังไม่ตาย
เหรอ เผาวันไหนอ่ะ
นี่พระรามเก้าสลาสีเกี๊ยวอร่อยมากเลยเนี่ย เขายังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
ครับ
ตาย
ยัง
นึกว่าตายแล้ว
จะให้ตายให้ได้
นี่วันนี้มีนักร้องมาอีกคนหนึ่ง
ใครไม่ทราบ
โอ้โหเป็นนักร้องสาว
เช้า ใคร
นักร้องสาวแสนสวยด้วยเสียงสุดยอดเลย
เสียงยังไง
พูดง่ายๆว่าเขาเรียนเสียงนักร้องในประเทศไทยนี่แทบทุกเสียง
โอ้โห
เรียนนักร้องดังๆในหมดทุกคนเลย
แทบทุกเสียงทุกคนเลยนักร้องดังตั้งแต่โบราณมาถึงสมัยใหม่
พุ่มพวงนี่เหมือนไหมเหมือนไหม
โบยิ่งเป๊ะใหญ่เลย
สุนารีเหมือน
โอ้โหเป๊ะเลย
ตั๊กแตน
ยิ่งเป๊ะใหญ่เลย
จิ้งหรีด
โอ้โหเป๊ะเลย
กบเขียด
ได้เลยเป๊ะ
แล้วมันชื่ออะไรอะ
ฮะ
ชื่ออะไร
เขาชื่ออะไรนะเราไม่รู้หรอก
เป็นนักร้องปริศนา
เป็นนักร้องปริศนา
แต่ว่าร้องดีทุกคน
แต่ร้องนี่เดี๋ยววันนี้เขาจะเปิดเพลงด้วย ของแม่ผ่อง
แม่ผ่อง
อ่ะฮะ
เพลงอะไรฮะ
ด่วนพิศวาส
โอ้โหขอฟังหน่อยฮะ
ฟัง
เหมือนแน่นะ
เสียงครวญจากช่องแคบ
รถด่วนขบวนสุดท้ายแววดังฟังแล้วใจหาย
เสียงดีจริง
หัวใจน้องนี้ แทบขาด
เหมือนไหม
ที่จะลาแล้ว น้องแก้วต้องจำนิราศดังถูกสายฟ้าฟาดหัวใจน้อง จะขาดแล้ว
นักร้องบ้านนอก
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา
สุดยอดมาก
หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจัง ป่านสนีคงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ก็อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกิน แต่กลัวจะเพลอจนเพลอทำเกินหน้าที่ ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที จึงทำเท่าสิทธิมี ยามเห็นทุกเป็นทุกข์ใจ
ผู้ชนะ10 ทิศ
ฟ้ารุ่ม อิราวดี คืนนี้มี แต่ดาว เหน็บหนาวสวงใน เหตุไฉนข้าเศร้าวิญญาณ <laughs> เจ็บใจคนรักกูเป็นเก กูจะเผาบาเก ให้มันวอดวาย จะตายให้เขาลือชายจะให้เขาลือชายว่าน้ำชื่อกูผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะ สิบ ทิศ
ข้างบน
ดึงอะไรของมึง
ข้างล่างไม่ใช่ไม้
ข้างล่างไม่ใช่ไม้คนละตัวกันไม้ตัวนี้ไม่ดัง
เหรอ โอ้โหร้องได้สุดยอดเลย
ขอบคุณค่ะ
หลายเสียงจริงๆ
เราได้หลายเสียงค่ะ
เหรอ
ขอบคุณสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ให้การต้อนรับอีชันได้ดีเสมอมาขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
ภูมิอกภูมิใจนะคะแฟนคลับมาให้กำลังใจกันเยอะแยะ
เหรอ
ทางนี้ก็มาจากเชียงใหม่นะเจ้า
โอ้โห
คนเหนือนะเจ้าแต่นะเจ้าอู้เหนือได้ก็เจ้า แล้วก็มาจากนี่ก็มีนะคะ
จากไหนจ๊ะ
ทางอีสานนะคะ
เหรอ
ก็สวัสดีคนอีสานด้วยค่ะพี่น้องบ้านเฮาโอ้ยเป็นอย่างม่วนอีหลีอีหลอกระดอกกระเดี่ยวบ่ค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยเป็นจังใดค่ะเป็นจังใดค่ะพี่น้องค่ะมันดีบ่ค่ะ
น่ะเห็นไหม เฮ้ย พูดได้หลายภาษาด้วย
เหรอแค่นั้นยังไม่พอ
อะไร
ชาวใต้มาลืมเลยเนี่ย
ชาวใต้มาเหรอ
ใช่
หวัดดีคนตายนะคะอ๋อขอบคุณมากๆนะคะ
ไอ้นั่นมอน
พระประแดงก็มา
เหรอขอบคุณคุณชมเชยนะครับ
ปะทู อีชมเชยมันตายไปตั้งนานแล้วนะ
เรื่องนี้ไม่มีใครชมแล้ว น้องปลาทูน้องปลาทู
น้องปลาทู
ฮะ
นะฮะวันนี้ก็น้องปลาทูก็มาในเทปแรก
น้องปลาทูนี่ก็เป็นลูกครึ่งนะเนี่ย
ลูกครึ่งเหรอ
ครับผม
อ๋อเหรอแล้วยังไงลูกครึ่งไง
คุณพ่อชิกสุคุณแม่พุดเดิ้ลเอามัน
แหมเวลามีน้อยจังเลย
ครับผม
นะฮะเพราะว่าเวลาเราหมดแล้วแต่เรายังอยู่ที่นี่กันตลอด
ครับผม
ตลอดอยู่กันทั้งปี
เรายังฮะ
ทั้งชาติ
เราจะอยู่ทุกครั้งที่เขาเปิดให้เราออกมา
ไม่รู้ว่ายังไงเราจะเกาะพี่เป็ดกับพี่โน้ตอยู่อย่างนี้ตลอด
ครับผม
เขาจ้างเมื่อไหร่เราก็มา
เหรอ
เชิญยิ้มคาเฟ่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล
ครับตรงนี้เองอะไร
ศูนย์วัฒนธรรม
ศูนย์ถนนเทียนร่วมมิตร
ถนนเทียนร่วมมิตร
ใช่
ครับผม
นะฮะจะมีตลกเยอะแยะมากมาย
เอาว่างๆกันมาที่นี่นะที่นี่โอ้โหดนตรี
นี่ก็คือก็มีลีลงลีลาด
ฮะ
เขามีลีลาดจริงๆ
อ๋อเหรอ
อันนี้ลีลาดจริงๆค่ะ
อ๋อเป็นลีลาดเหรอ
มีลีลาดด้วยค่ะ
อ๋อมีวงใหญ่เลย
มีวงใหญ่มี วงอะไรนะยุคซิตี้ อภิส
อ๋อนี่แสดงว่าเป็นจังหวะลาตินใช่ไหม
อะ
อภิสเบิล
ยังอยู่แล้ววงเนี้ย อันนี้คือพี่ต้อยเศรษฐาเขา
เหรอ
โอเคครับวันนี้พวกเรานี่ดอกกระโดนฟีเวอร์ก็คุณสลิม
ครับ
นะคุณจิ๋วคุณปลา
ฮะ
คุณปะทู
ครับผม
นะฮะคุณ
ปลาจ้องมอง
ปลาจ้อง
ตุ๋ย
คุณตุ๋ยคุณเบียร์คุณจุ๊บแจง
ครับ
ผมปาต๊อกนะ
ปาต๊อกตายแล้ว
ไม่เดี๋ยวจะหาว่านั่นต้องเอ่ยชื่อแกหน่อย
คุณทูลแอะแฮะ
เพราะว่าปาต๊อกก็อยู่ที่นู่น
เมื่อกี้ไปขอกาแฟแกกินแล้ว
อ่ะฮะ
อ่ะพวกเรากลับไปก่อนเพราะว่าเวลาหมดแล้วหมดทำการแล้วค่ะ
ครับผม
คำใด
ไว้คราวหน้าเจอกับพวกเราใหม่วันนี้ขอขอบคุณครับเชิญยิ้มคาเฟ่และสถานีเชิญยิ้มครับสวัสดีครับไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี